มีการบ้านมาให้ทำค่ะ ทดสอบความแข็งแรงของ pelvic แรงระเบิดใครๆก็มีได้ แต่ความทนทานเนี่ยสิคะกางขาไปประมาณ 60 องศา ยืนให้ตรงฟอร์มไม่หลุด เป้าหมายคือให้ทำได้ข้างละ 30 ครั้งขึ้นไป เราจะปวดขาข้างที่เรายืนตรงอยู่นะคะทำจนกว่าฟอร์มจะหลุด
ขาข้างที่ยืนเนี่ยเราจะปวด gluteus medius มากนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะมันเป็นการทำงานแบบ isometric คือเกร็งค้างเอาไว้โดยที่ไม่เปลี่ยนความยืดยาวของกล้ามเนื้อเลยอะนะคะ มันก็จะช่วยให้พยุงเชิงกรานให้อยู่ในระดับที่มันสม่ำเสมอ ส่วนขาข้างที่กางออกไปเนี่ยไม่ค่อยปวดเท่าไหร่หรอกอ่ะโอเคก็ปวดบ้าง เพียงแต่ว่าเวลาที่เรากางออกไปนี่พยายามค่อยๆ control นะคะ เวลาที่กลับมาวางที่พื้นไม่ใช่กางแล้วแบบกระตุกกระตุกออกไปเฉยๆนะ ข้างนี้เราก็จะได้พวกgluteus medius นะคะ แล้วก็ TFL นะคะ แล้วก็ piriformis นะคะ มันเป็นการทำงานแบบหดตัวเพื่อที่จะยกขาใช่ไหมแล้วก็eccentric ก็คือควบคุมการกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม คือเวลาที่เราวางขา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่ง กระดูกเชิงกรานเนี่ยนะคะ มันคือรากฐานของ posture ของเราเลยอะนะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มล้าเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ โซ่กล้ามเนื้อทั้งบนและล่างเนี่ยมันจะต้องชดเชย ส่งผลให้เกิดอาการคอยื่นปวดคอตึงกลางหลังหลังแอ่นหลังงอทุกอย่างอะนะคะ ที่มันทำให้สรีระของเรามันบิดเบี้ยว alignment ของเรามันบิดเบี้ยวอะมันมีตั้งแต่ปัญหาปวดหัวไหล่ไปจนถึงอาการตึงหรือบาดเจ็บที่ต้นขาหน้าขาหลังขาอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่อะเราจะมีพลังระเบิดนะพอสำหรับที่จะงานระยะสั้นน่ะกางขาสั้นๆๆๆๆหรือยืนเป็นระยะระยะสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ความทนทานหรือ endurance ของ pelvic เนี่ยตัวดีเลยนะที่จะทำให้เราล้าแล้วมีอาการฟอร์มตกได้ นักวิ่งบาดเจ็บตอนไหนที่สุด ตอนที่ฟอร์มตกค่ะ ไม่ใช่ตอนที่วิ่งเร็วหรือวิ่งช้า ตอนที่ฟอร์มหลุดจำไว้เลย endurance ของกล้ามเนื้อถึงสำคัญ ความจริงมันก็มีท่าเยอะนะคะ ที่สำหรับที่จะฝึกกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง และก็ด้านหลังนี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปทำดูค่ะ เป้าหมายให้ได้ประมาณ 30 ครั้งขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ การฝึกเพื่อความทนทานถือเป็นสิ่งใหม่สำหรับสมองค่ะ